สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่อยู่กับสมบูรณ์พัฒนา สองพันยี่สิบ ครับ โอ้ มาจวดกับข้าวบางๆสักหน่อยครับวันนี้ ข้าวบางๆวิ่งเล็กๆ <laughs> หมุนหาเอาเด้อลูกพี่ เป็นไรอีก เป็นไรพี่ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเป็นไร
เหล็กหลุดมาขัดที่รีบ
ฮะ
เหล็กหลุดมาขัดที่รีบ
โอ้ โว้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  ผมฟังไม่ค่อยได้ยินนะ เกิดอะไรขึ้น บู๊เพื่อน
จะเริ่มเหยียบเขาเขา
เขาบอก
มันมา อ๋อท่อข้าว
มันติดบอก เกิดอะไรขึ้นครับ สายพานมันไม่หมุนบอก อ๋อมันติดมันติด เป็นท่อส่งข้าวหรือเปล่า เป็นท่อส่งข้าวไปอุ้มไหม มันไม่หมุนเลยอะ
ดับเลยไม่หมุนนะ เหล็กมันข้างบนป่ะพี่เต่าเอากุญแจมาดิ
อะไร
เนี่ยมันพ้องกันตรงเนี้ย เหล็กมันขัดมั้ง เหล็กหรือไม้เนี่ยเข้าไปอ่ะ มึงมาไหมวะ
<laughs>
เต่ามารถติดเลย
อีกสองปีจะหมดแล้ววะ
ไปไปรับตรงนู้นไม่ได้ไปรับตรงนี้เต่า มึงมาตรงนี้อ่ะ
สองปีก็หมดแล้ววะ
อีกสองวิ่ง
วิ่งนี่ก็วิ่ง
สายพานหมุนแต่กระบองไม่หมุน มันไม่ได้ติดอะไรมันติดอย่างนี้ มันไม่มีนะ สิบสี่สองตัว เอากระมาไปด้วย มือกล้องเขากำลังเพลินเลยเว้ย
โอ้โห กำลังวิ่ง
ตัดตอนเลย
<laughs>
ตัวพวกกำลังเพลินเลยรถกำลังไปดีเลย
เดี๋ยวปี
ตาเอาข้าวมาส่งแล้วบอก <laughs>
นู่นนี่
โนริก้า
นะเหลืองๆนะ
เอาเข้ามา
เรื่องหน้า
พี่มาแต่ไหนครับเนี่ย
จิตครับพี่
พิจิตรเหรอ โอ้ มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
สามวันครับ
สามวันนะ
เก็บไปกี่ไร่แล้วพี่
สามวันยังได้ คือว่าแรกได้แหละวะสิบ
ยังไง สิบไร่
สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดไร่ไง
แล้วก็นอนไปอีกวันหนึ่ง
นอนไปวันแล้วก็มาลงมาเลย
แล้วก็แล้วก็มาวันนี้
อ๋อ มากี่คันพี่
มาสี่ครับ
สี่กัน
มาสี่คัน อืม
ติดเหรอ
แอร์คันมือแย่แล้วมั้ง
นะ
หัวแอร์คันมือแย่แล้วมั้ง
ไม่ติดเลยสาร
ฮะ
ไม่มีอะไรติดเลย
ไม่มีอะไรติดแล้วมันติดได้ไง
ที่ปืนแตกเราไม่หมุนนะ
กิน
ใส่ยกคันจริงๆแล้วมั้ง
ดูลูกปืนดิล่ะ ดูลูกปืนดิ
มันจะยกคันเลยชิบหาย
หรือไม่งั้นก็
มันจะไม่เจ็บ
เอาสายพานดิ ข้างบนมันไม่มีอะไรติดอ่ะ
หรือไม่งั้นก็ข้างใน ไอ้นั่น เกลียวมัน
เกี่ยวยันเปล่า
ขาดมั้งเปล่า เกลียวขาดมั้งเปล่า
ไม่หมุน
ถ้าเกลียวขาดอ่ะแสดงว่า มีต้นอ่ะลงไปพัน
ปีนี้ชักเกลียวมา
ทำเกลียวมาใช่ป่ะ
ยกกระบองลงไปเลยปีนี้
เออสายพานคล้องดึงดึงเลยดึงซ้ายดึงขวาเข้า
เนี่ยมันเกี้ยไม่หมุน
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ซะมั้ง
ไปฝาก่อน น้ำหนักไม่ใช่ตัวนี้หมุนนะแต่ตอนนี้ไม่หมุนนะ
อ๋อ หมุนให้รอบเลยแกงหมุนให้รอบเออ
เพิ่งเปิดนี้ก่อน เดี๋ยว
มันต้องหมุนคล่องกว่านี้อ่ะพี่ อืมข้าวมันติด
ไม่รอบเลย
ติดอะไร
ติด ว่ามีแง่อะน่าจะมีแง่แล้วก็ฟางเกาะอยู่ เออ
เหลือปะ
ถ้าไม่มีเหล็กอ่ะนั่นน่ะ
อืม
มีแง่น่ะ นู่นน่ะขึ้นไปบนนู่นแล้ว
หยุดแล้วเนี่ย
มีแง่มีแง่มันมันต้องมีแง่แล้วไอ้ ฟางอ่ะมันติด ต้องดูแง่ว่าแง่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
ขึ้นไม่ไหวอะหมุนไม่ไหวอะ เอาโยกให้หมดเลยขึ้นไม่ไหวอย่างนั้นอะ
เกียวมันมีแง่แล้วคราวนี้มัน
เอาบ้างเอาบ้างไม่ใช่บ้าง เอาลงมา
ค่อย
เอาลงมา
ๆน่ะ มีแง่แน่
นะเนี่ยขาดเนี่ย อยู่เฉยอยู่เฉย เอ้ยออกแล้ว
สุดแล้ว
ออกแล้วเนี่ย
เอาหมุนกลับมาให้ให้มันลงมาให้ข้างล่างให้ได้
ให้มันฟิวเลยหมุนให้มันฟิวอ่ะ
เออ น่ะยังติดอยู่น่ะ ตึกน่ะ เห็นไหมมันต้องมีอะไรติด
น้องน้ำ
ไม่มี ดูดิเกลียวโล่งๆมองกันทะลุนู่นนะ
อ่ะ
โอ้